สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ในช่อง EngOath ของป้าโอ๊ตนะคะ เป็นช่องที่เราฝึกภาษาอังกฤษ และโอ๊ตก็สอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ สอนตามที่โอ๊ตฝึกเนี่ย คือเน้นเรียนจากการอ่านออกเสียง ฝึกออกเสียงกันให้ใกล้เคียงกับที่ฝรั่งเขาพูดแล้วฝรั่งเขาเข้าใจง่ายขึ้นกว่าเราพูดแบบไทยแท้ๆนะจ๊ะ วันนี้นี่โบทมาแนะนำให้กับทุกๆคนที่ไม่เคย <laughs> ใครที่ยังไม่เคยใช้ Pinterest นะคะ ไปลองสำรวจดูนะ ต้องลงทะเบียนสมัครเป็นผู้ใช้ด้วยนะ ก็เหมือนกับ Facebook เหมือนกับ Hotmail Email Gmail ต่างๆนี่แหละ เราต้องลงทะเบียนเพื่อเป็นผู้ใช้ ใครที่มีอยู่แล้ว คุณก็คงรู้แหละนะ ว่าใช้ยังไง คราวนี้นี่เราใช้ประโยชน์ในการฝึกภาษาอังกฤษของเราได้นะโบทก็เพิ่งจะเริ่มใช้เมื่อเดือน2เดือนนี่เองนะ ชอบมากๆเลยอะ่ะโบทรู้จาก search หาเนื้อเรื่องในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ป๊อปเข้ามาที่ Pinterest มีเยอะเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะโบทก็ใส่เข้าไปว่า reading short ลองดูนะ story for kids เนี้ยเราก็คลิกเข้าไป ก็มีให้เราขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมทุกคน เราก็เลือกเอาไปอ่านนะคะ ฝึกอ่าน มีทั้งง่ายๆและยากๆอ่ะโบก็มีอ่านไปบ้างจำนวนหนึ่งแล้วนะ มีทั้งตัวหนังสืออย่างเดียว แล้วก็มีทั้งมีการ์ตูนด้วยนะคะ คุณต้องเลือกที่เป็นข้อความนะ คุณอย่าไปเลือกที่เป็นหนังสือนะ เพราะว่าในที่นี้เขามีเยอะแยะหลากหลาย มีทั้งหนังสือ ซึ่งถ้าคุณไปเลือกหนังสือ คุณจะไม่มีข้อความอ่าน คุณต้องเลือกที่มีข้อความให้เราอ่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบทอ่ะ เลือกเอาอันนี้ละกันมันมีทั้งเป็นเห็นไหมตัวหนังสือเยอะๆ ตัวหนังสือน้อยๆ เลือกเอาเนี่ยตัวหนังสือเยอะๆนะคะ ตัวหนังสือน้อยๆ เอาตามที่เราชอบเลยนี่ตัวหนังสือน้อยๆอ่ะ ตัวหนังสืออ่ะบทเลือกเอา my cat ละกัน พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่ามีที่คล้ายๆกันขึ้นมาอีกเยอะเลยเนี่ยนะคะ มีให้เราอ่านเล่นเยอะแยะไปหมดเลย อ่านเล่นอ่านจริงอ่านฝึกนั่นเองนะคะสมมติเลือกอันนี้ไปนะคะ ก็จะมีขึ้นมาอีกพุบพับพุบพับเลยนะคะโหยโป๊น่ะ มีบทความให้อ่าน เยอะแยะไปหมด เลือกไม่ถูกตาลาย ตาลาน <laughs> ละลานตากันไปเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำกันเท่านี้นะคะสำหรับทุกคนที่ ฝึกอ่านฝึกภาษาอังกฤษกันนะคะ ถ้าคุณมีบทความที่คุณอ่านอยู่แล้ว สนุกสนานอยู่แล้ว ก็ดีเอามาแบ่งปันแนะนำกันได้นะคะ เอาลิงก์มาฝากไว้ที่คอมเมนต์โบสได้นะคะ ใครที่ชอบอ่านเรื่องสั้นก็ไป search หาเรื่องสั้นแล้วก็มีเว็บเรื่องสั้นเหมือนกันนะ เอาไว้ครั้งหน้านะคะ จะมาให้ดูนะคะ ซึ่งในช่องเนี่ย ปกก็มีให้น้องเขาทำส่งการบ้านบ้าง แต่ไม่ได้บ่อยหรอกนะ นานๆจะทำทีนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ละจ้า ขอให้ทุกคนขยันขยันนะคะ ฝึกกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปแล้ว bye bye